นี่สินะคือสงครามน่ะ ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับความโหดร้ายของสงครามมานานแล้ว แต่ไม่นึกเลยว่ามันน่ากลัวกว่าที่ฉันจินตนาการไว้ซะอีก อึ
มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าไมลอร์ด
เกือบจะอ้วกออกไปซะแล้ว ไม่มีอะไรหรอก คิดว่าบางทีอาจจะป่วยนะ ไมลอร์ด คุณเคยประหารชีวิตคนสามพันคนในคราวเดียว ตัดหัวพวกมันและเสียบไว้ที่กำแพงเมืองเพื่อเลี้ยงนก ฉากนั้นน่ะสุดยอดไปเลยค่ะ ฉันยังจำได้ติดตาอยู่เลย หา ฉันพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าคะ ช่วยด้วย
จับมันชะฉีกมันชะฮ่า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  สะใจจริงๆโว้ยฮ่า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 
ไม่ ไม่ ไม่นะ ไม่
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันชนะ ชิไอ้เวรเอ้ย เฮ้ยถึงตาของแกแล้ว รีบวิ่งไปซะเร็วๆเข้าไม่ได้ยินหรือไงหรือว่าอยากให้ฉันฆ่าซะตรงนี้เลยฮะ
นี่แกกล้าชี้นิ้วโสโครกนั่นมาที่ไมลอร์ดงั้นเหรอ มะ
มา มา ไมลอร์ด ข้าน้อยสมควรตายพวกเราจะทำการฆ่าพวกมันทั้งหมดในทันทีจะไม่เสียเวลาเล่นอีกแล้ว
ฮึ ทำตัวหยาบคายซะจริงๆ พวกแกทำได้ดี
จะจริงเหรอครับ
นิโลบา เจ้ามีเงินไหม
แน่นอนครับ
ขอยืมหน่อย ฉันอยากจะเล่นพนันกับพวกมันด้วย เธอมีเวลาสามนาที ถ้าเธอยังรอดอยู่ ฉันจะปล่อยเธอไป
ว่าไงนะ แล้วถ้าพวกเราจับผู้หญิงคนนั้นได้ล่ะครับ เป็นไปได้ไหมที่ไมลอร์ดจะมีอะไรจูงใจให้พวกเรา
อา นั่นสินะ สำหรับพวกแก ถ้าจับผู้หญิงคนนั้นไปเสียบได้ล่ะก็ ฉันจะมีรางวัลให้
ขอบคุณมากครับไมลอร์ด
ไอ้ ไอ้พวกปีศาจ นี่คลาสซันด้า คะ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ว่า ว่าไงนะคะ เธอเป็นซักคิวบัสใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะ
คุยอะไรกันอยู่นะ ปกติไมลอดไม่เคยทำแบบนี้นี่นา
เอาล่ะ พร้อมแล้ว มาเริ่มกันได้เลย พวกแกจะทำอะไรกับแม่ของฉัน ถ้าไม่ทำแล้วก็ ฉันจะฆ่าลูกชายของเธอซะ แม่ รีบไปเร็ว เริ่มจับเวลาได้
เร็วเข้า ดูสิว่าเธอจะหนีไปได้ยังไง
ไม่มีโอกาสเลย นั่นมันส่งให้ไปตายชัดๆ แม่ หนีไปเร็ว
ตะ เกิดอะไรขึ้น
เร็วเข้าสิ แม่ครับ หนีไป
เธอผิวไหวมาก อะไร โอ้ย
ไปซะ ว้าว ไมลอร์ด ครบกำหนดเวลาแล้วค่ะ อ่า ดูเหมือนว่าเธอจะรอดแล้วสินะ พวกแกทั้งสองตัว แค่จับผู้หญิงคนเดียวยังทำไม่ได้เลย ช่างน่าผิดหวังซะจริงๆ
ขออภัยด้วยครับไมลอร์ด ผู้หญิงคนนี้มีอะไรแปลกๆ
การเล่นพนันย่อมมีความเสี่ยง และพวกเจ้าต้องพร้อมที่จะได้รับโทษ แต่พวกเจ้ามีความดีความชอบในการทำลายเมืองดังนั้น ฉันจะไม่ลงโทษอะไรมาก และพวกเจ้าแพ้ทำให้ต้องปล่อยนักโทษพวกนี้ไป ตกลงไหม
เข้าใจแล้วครับ ขอบพระคุณที่ไมลอร์ดไม่ฆ่าพวกเรา
แม่ครับ หืม ไม่นะ คุณแม่ ทำให้สลบซะ ค่ะ ใคร ใครเป็นคนทำกัน ไมลอร์ด ข้างบนค่ะ
ไมลอร์ด มองหาผมงั้นหรอครับ ผมกำลังทำการไล่ฆ่าพวกเชลยศึกอยู่ครับ ไฟเมื่อกี้ทำให้ไมลอร์ดพอใจหรือไม่ครับ
ยูเคนหัวหน้ากองทหารที่แปดของกองทัพเวทมนต์ระดับพลัง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ผู้ชายคนนี้ตัวใหญ่มาก เขาเป็นหนึ่งในหัวหน้ากองทหารของฉันอย่างนั้นเหรอ ยูเคน นายกำลังยืนอยู่เหนือหัวของไมลอร์ดนะ
มันไม่สุภาพเลย รีบลงมาเถอะ
ยูเคนรายงานตัวครับไมลอร์ด
ยูเคน นี่แก กล้ารบกวนการละเล่นของฉันงั้นเหรอ
ผมไม่กล้าหรอกครับ ผมแค่กำลังไล่ฆ่าเชลยศึกแล้วบังเอิญไปฆ่าของเล่นของท่าน ก็เท่านั้นเองครับ และที่สำคัญผมกำลังลองพลังที่เพิ่งอัปเกรดมาอยู่นะครับ เอาละ การเผาไหม้ที่สวยงาม
ว้าว เหมือนกับไฟเย็นเลยละ
คลอสซันด้า
คะ คะ
ไมลอร์ด เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ดูเหมือนจะไม่พอใจอะไรอยู่ เกิดอะไรขึ้น หรือว่าเห็นใจพวกมนุษย์อย่างนั้นเหรอ
พะ พูดเรื่องอะไร
ถ้างั้นก็
ไมลอร์ด
อ้า
ไมลอร์ด คุณโอเคไหมคะ ไมลอร์ด คุณจะได้รับบาดเจ็บจากลูกไฟน้อยๆนี้ได้ยังไงคะ คุณโอเคจริงๆงั้นเหรอคะ
ไมลอร์ด มือของคุณบาดเจ็บไหมครับ
จะบ้าเหรอ ของแค่นี้เอง ไมลอร์ดจะบาดเจ็บได้ยังไง
เธอพูดก็มีเหตุผล ไมลอร์ดของเราคือนักเวทที่เก่งที่สุดในโลก ผมเพิ่งอัปเกรดพลังไฟมา อยากขอคำแนะนำจากไมลอร์ดหน่อยได้ไหมครับ
ตัวเลขบนหัวของเขาเพิ่มขึ้น นายจำไม่ได้เหรอ สามปีที่แล้วที่นายท้าทายไมลอร์ดนะ รักษาหายดีแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว ถ้าเป็นตอนปกติ ฉันคงจะไม่กล้าท้าทายไมลอร์ดแน่ๆ แต่ไมลอร์ดวันนี้ค่อนข้างจะแปลกไป โดยเฉพาะหลังจากต่อสู้กับพวกทูตสวรรค์ ไม่น่าเชื่อว่าจะถูกพวกระดับต่ำแบบนั้นโจมตีได้ แต่ว่าพลังระเบิดนั้นน่าทึ่งมากๆ แต่นั่นน่าจะเป็นพลังที่เก็บสะสมมาจากน้ำตาแห่งทวยเทพ ได้ยินว่าน้ำตาทวยเทพนั้นมีพลังที่ล้นหลาม ถ้าฉันทำพลาดแล้วก็ตำแหน่งของฉันในกองทัพปีศาจอาจจะสูญสิ้นไปเลยก็ได้ เอาละนะไมลอร์ดช่วยแนะนำด้วย
นายล้อเล่นหรือไง ไมลอร์ดไม่มีเวลาที่จะมาเล่นกับนายหรอกนะ ใช่ ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับนายหรอกนะ ต้องขู่เขาไปก่อน ยูเคน
ฉันให้โอกาสแกคิดดีๆอีกครั้งหนึ่ง แกลองคิดดู แต่ถ้าแกยังยืนยันจะลองแล้วก็ ฉันก็จะไม่ออมมือให้แกหรอกนะ
My Lord.
ยอมแพ้ไปเร็วๆเข้าสิ
ผมคิดดีแล้วครับ
งั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าไมลอร์ด มันลนหาที่ตายก็จัดให้มันแบบสะสมเลยค่ะ เธออย่าพูดเองเออเองสิฟ้า
ไมลอร์ดระวังตัว
การแจ้งเตือนภัยระดับหนึ่ง แนะนำให้เปิดใช้เกราะป้องกันไฟ เกราะป้องกันไฟ
เกราะป้องกันไฟงั้นเหรอ น่ากลัว แต่เป็นไงพลังไฟของผมแข็งแกร่งขึ้นบ้างไหม ไมลอร์ด การโจมตีของผมทะลุเกราะได้แล้วนะ
เป็นไปได้ยังไง ฉันป้องกันช้าไปอย่างนั้นเหรอ ถ้าขืนยังเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ลูกน้องของฉันคงจะดูถูกฉันเป็นแน่ แต่ว่า ตัวฉันในตอนนี้สามารถทำอะไรได้บ้างกันนะ เจ้านี่ฆ่าคนเพื่อความสนุกของตนเอง เพลิงศักดิ์สิทธิ์ ฉันมีเรื่องอยากจะบอกเธอนะ เชิญบอกมาได้เลยค่ะ ฉันบาดเจ็บในการต่อสู้กับทูตสวรรค์เมื่อครั้งก่อน และฉันรู้แล้วว่า ตัวเอง ฉันความจำเสื่อมนะ คุณพูดเรื่องอะไร ฉันจำเวทมนต์ที่ตัวเองมีไม่ได้นะ และตอนนี้ฉันก็กำลังต้องการใช้มันด้วย เธอช่วยฉันได้ไหม แน่นอนค่ะ นี่คือเวทมนต์ที่ท่านมีค่ะ